กรณีสมมุติพื้นที่ออกกำลังกาย จุดรวมพล และจุดอำนวยการแก้ไขภาวะฉุกเฉิน จุดออกกำลังกายกำหนดให้มีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 80 ตารางเมตร อาจดัดแปลงพื้นที่เป็นสนามกีฬาต่างๆ เช่น สนามฟุตซอล หรือสนามวอลเลย์บอล และมีตาข่ายกั้นระหว่างพื้นที่ออกกำลังกาย และร้านค้าสวัสดิการ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการเล่นกีฬา จุดรวมพลกำหนดให้มีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 20 ตารางเมตร เน้นเป็นพื้นที่เปิดโล่งสำหรับรวมพล หรืออาจมีอัฒจันทร์ขนาดเล็กเพื่อรองรับคนงาน จุดอำนวยการแก้ไขภาวะฉุกเฉินกำหนดให้มีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 20 ตารางเมตร มีสภาพเปิดโล่ง อาจมีแท่นสำหรับประกาศกิจกรรม หรือมีตู้สำหรับเก็บอุปกรณ์ภาคสนาม ทั้งนี้ พื้นที่ทั้ง 3 ควรจัดให้มีลักษณะที่สามารถเชื่อมถึงกันได้ เพื่อให้สามารถประยุกต์ใช้พื้นที่ร่วมกันสำหรับการทำกิจกรรมใดๆ ตามความเหมาะสมต่อสถานการณ์